สภาสนทนา
สนทนาเพื่อความรู้
สภาสนทนา
สนทนาเพื่อความเข้าใจ
สภาสนทนา
สนทนาก่อนการถ่ายทอดเสียงการประชุมสภาทุกนัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะสภาสนทนาในเช้าวันนี้วันจันทร์ ต้นสัปดาห์ 5 สิงหาคมนะคะในต้นเดือนเลยวันนี้วันแรกของการประชุมวุฒิสภาครั้งที่2ค่ะวันแรกแต่ครั้งที่2ครั้งที่1วุฒิสภาเนี่ยประชุมไปแล้วนะคะเพื่อเลือกประธานและรองประธานวุฒิสภา
ใช่ ครับ
วันนี้ฉันมีแขกรับเชิญค่ะพิเศษไหมพิเศษสำหรับคนที่ดูคุณหมอทางด้านสุขภาพสมองร่างกาย เรียกว่าให้ความรู้ด้านสุขภาพเนี่ย หลายด้านเหลือเกินทางด้านศาสนาก็มีนิดนึงนะคะไม่นิดด้วยลึกด้วยนะคะเชิงลึกด้วย
ใช่ครับ
วันนี้สวค่ะท่านสมาชิกวุฒิสภานะคะคุณหมอวิรพันธ์สุวรรณามัยค่ะมาร่วมให้เกียรติพูดก่อนการถ่ายทอดเสียงการประชุมสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณคุณหมอนะคะวันนี้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุย
ยินดีครับ
หายตื่นเต้นหรือยังคะกับตำแหน่งนี้
อ๋อ เริ่มเบาลงแล้ว
เริ่มเบาลงแล้วนะคะ
<chuckles> เดือนก่อนตื่นเต้นกว่านี้
ค่ะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ ในหน้าที่และอำนาจเนี่ยคุณหมอคงจะได้ศึกษามาพอสมควร
ครับผม
นะคะของวุฒิสภา
ใช่
วันนี้มาประชุมวันแรก เรื่องสำคัญซะด้วยคุณหมอ
ใช่ครับ
เรื่องของกำหนดวันและเวลาการประชุมเรื่องข้อบังคับการประชุมพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเรื่องสำคัญเลยระดับประเทศ
อืม ใช่
ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย2567
ใช่
เรื่องดิจิตอลนั่นแหละ
ใช่เลย
ผ่านสสมาแล้วแล้วก็จะมาเข้าสวในวันพรุ่งนี้3วาระ
ครับ
เอาเริ่มต้นก่อน คุณหมอมาครั้งนี้เนี่ยนะคะ เรื่องกรรมาธิการ
ครับ
ก็จะต้องจะมากลงน้อยลงจะยังไงก็ตามสัดส่วนเนี่ยนะคะเดี๋ยวต้องไปฟังในที่ประชุม ถ้าคุณหมอเป็นคณะกรรมาธิการ
ครับ
แน่นอนละคุณหมอจะต้องเป็นกรรมาธิการ
สาธารณสุข
ค่ะ
ครับ
คุณหมอตั้งใจตรงนี้นะคะ
มีความตั้งใจมากครับ
เพราะฉะนั้นกรรมาธิการสาธารณสุขมันครอบคลุมอยู่แล้วทุกเรื่องไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บเรื่องอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสุขภาพ ตั้งใจตรงไหนเป็นอันดับแรกคะคุณหมอเข้ามาตรงนี้
คือในเรื่องสาธารณสุขของประเทศเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมเป็นหมอที่ปฏิบัติงานจริงก่อนที่จะมาเป็นวุฒิสมาชิก
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมพบคนไข้จริงๆและพบปัญหาจริงๆ
อืม
คือคนเนี่ยป่วยเยอะมากและมากขึ้นเรื่อยๆครับพี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือมากขึ้นในแง่ของเขาเรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
โรคไม่ติดต่อ
ก็พวกความดันไขมันเบาหวานโรคมะเร็งโรคปอดเนี่ยครับมันเพิ่มขึ้นแบบมหาศาล
อืม อืม ค่ะ
โดยเฉพาะผมเนี่ยผมเจอคนไข้ที่เป็นอัมพฤกษ์
โอ้
โอ้เพราะผมเป็นหมอสมองใช่อัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีก
ครึ่งซีกใช่ไหมอืมค่ะค่ะ ค่ะ
โอ้โหคนเป็นคนหนึ่งลำบากทั้งครอบครัวครับ
ใช่
นะ
ค่ะ
ตัวคนไข้ก็สูญเสียความรู้สึกว่าความภาคภูมิใจของตัวเอง
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเขาเลยเคยทำงานหาเงินได้เป็นหัวหน้าครอบครัว
ใช่ ค่ะ
เคยไปเรียนหนังสือเคยไปทำอะไรได้ทำไม่ได้
ค่ะ
แม้แต่จะกินข้าวต้องให้คนอื่นป้อน
อืม
ความรู้สึกที่เป็นความเป็นมนุษย์เนี่ยมันรู้สึกเองว่าลดลง
ทางกายลด
ทางกาย
ทางใจยิ่งลด
ทางใจสำคัญมาก
ค่ะคุณหมอตรงเนี้ย
นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่คนป่วยแต่ญาตินะพี่สุภัตตาลองนึกดูเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเรามีคนไข้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคนหนึ่งในบ้านเราอะ
ค่ะ
เราอะโอ้โหเสียเวลาเราเสียใจเราดูแลปฏิบัติเราคิดถึงใจเขา
อืม
เรารู้สึก
หลายอย่าง
โอ้โหเราห่อเหี่ยวมาก
ใช่
แล้วโรคเหล่านี้ครับมันเกิดปัญหาขึ้นมามากจริงๆนะ
ค่ะที่ผ่านมา
ในประเทศไทยเนี่ย
อืมค่ะ
แต่เหตุของมันเนี่ยมันป้องกันได้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราอะผมรู้สึกว่าเราป้องกันกันน้อยไปหน่อย
ค่ะ
เราไปเน้นกันที่การรักษามากเกินไป
อืมใช่ตรงนั้นมันปลายทางแล้ว
ใช่ไหม มันเป็นปลายทาง
ถ้าป้องกันเสียก่อนมันก็จะไม่เกิด
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็คาดว่า5ปีเนี่ยถ้าผมได้ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่เนี่ย
ค่ะ
การป้องกันต้องเพิ่มขึ้น
อ๋อค่ะ
อุบัติการณ์เนี่ยอยากให้มันลดลงไม่รู้จะทำได้ไหมนะแต่มีความตั้งใจว่าอยากให้อุบัติการณ์ของโรคพวกนี้ลดลงในประเทศไทย
อ๋อ ค่ะๆ มาตรการป้องกันมันสอดคล้องกับรัฐบาลทุกชุดเลยคุณหมอไม่ว่าจะป้องกันเรื่องอุบัติเหตุเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมันเยอะอะบ้านเราต้องป้องกันนะก่อนที่เหตุมันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณหมอวางแนวทางที่คิดเอาไว้นะคะ
ใช่ครับ อืม ใช่ ครับ
ป้องกันมันมีหลายแบบ
อือฮึ
ป้องกันโดยการออกกำลังกายไม่ให้เกิด สุขภาพที่จะเป็นป้องกันโดยการออกกฎหมายถ้าไปอยู่ตรงนี้คือออกกฎหมายคุณหมอ
ใช่ อืม ใช่
ค่ะคุณหมอคิดถึงเคยคิดถึงกฎหมายฉบับไหนบ้างคะว่ามาตรการป้องกันกฎหมายทางด้านสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม
ครับ คือการป้องกันในแง่ของทฤษฎี
ค่ะ ทฤษฎี
ทางการแพทย์ก่อนเนาะ
ค่ะ
ก็คือกินดีนอนดีออกกำลังกาย
พักผ่อน
ลดสารพิษ
ใช่
ลดความเครียดลงใช่ไหมครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างอันเนี้ย5-6อย่างเนี่ยคือการป้องกันโรคกลุ่มนี้แหละโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือเราจะต้อง ประกาศ
ค่ะ
announce ให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้สึกตื่นตัวกับเรื่องเหล่านี้ให้มากขึ้น
อืมๆ ค่ะ
สื่อเนี่ยจะต้องมากกว่าเก่า
อืมค่ะ
สื่ออาจจะต้องออกแบบค่อนข้างที่จะเป็นประจำอะ regularly
ถี่หน่อยต่อเนื่องต่อเนื่อง
ทีหน่อยต่อเนื่อง
ค่ะ
มีโครงการให้ลงไปถึงหมู่บ้านชุมชนจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนั้นก็คือในแง่ของทฤษฎีในแง่ของการป้องกัน
ค่ะ
ในแง่นโยบายเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะอันนี้เป็นโครงสร้างของประเทศแล้วอาจจะยากนิดหน่อย
ค่ะคุณหมอ
แต่ว่ายกตัวอย่างเช่น การที่เราจะเพิ่มphysical activity คือการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะคุณหมอ ค่ะค่ะ ค่ะ
ในที่ทำงานแต่ละที่แม้แต่ในรัฐสภาเราเองเนี่ย
ใช่มีค่ะ
เนาะ เราจะต้องมี walkway
มี walkway
ที่ปลอดภัย
มี walk วิ่งด้วย
มี walk วิ่งด้วย
มี <chuckles> อืมค่ะ
มีที่ที่ให้คนพนักงานสามารถที่จะออกกำลังกายได้
ค่ะ ค่ะ
มีที่ที่จะทำให้พนักงานเนี่ยสามารถที่จะแฮปปี้มีความสุข
ผ่อนคลายจากการทำงาน
ผ่อนคลายได้ หรือแม้กระทั่งมีที่ที่เขาให้พักผ่อนทางด้านจิตใจได้ด้วย
ค่ะ อืม
มี room สำหรับ meditation อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อห้องพระนั่งสมาธิอะไรสงบจิตใจ
อาอา ใช่ครับ
เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณหมอแท้จริงสิริพานิชคุณหมอ
อืม
เรื่องอุบัติเหตุถ้าบอกคุณหมอแท้จริงนี่คุณหมอจะต้องนึกถึงอุบัติเหตุ
ครับ ใช่ครับ
7วันอันตรายบ้างอะไรบ้างช่วงเทศกาล
อืม
ทุกคนเนี่ยจะไปป้องกันตอนนั้นแหละ
จริง
แต่พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ป้องกัน
เหมือนเดิม <chuckles> เหมือนเดิม
แล้วทำไมโควิดเนี่ยถึงป้องกันกันใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือ
อืม อืม อืม
พอจบจากตอนนี้คลี่คลายแล้วไม่ค่อยจะใส่แมสกันแล้วแต่ว่าสถานการณ์ที่กระทรวงประกาศออกมาเนี่ยมันเยอะนะ
หมายถึงโควิดใช่ไหมใช่
โควิดเนี่ยเยอะนะไข้หวัดใหญ่เยอะนะ
เยอะ
โรคที่ติดจากเชื้อไวรัสเยอะนะ
ๆถูกต้อง
แล้วทำไมล่ะตอนนี้อุบัติเหตุทำไมไม่เป็นเหมือนกับโควิดล่ะ
อืม
เรื่องอื่นๆโรคที่ไม่ติดเชื้อทำไมไม่เป็นเหมือนกับโควิดล่ะ
จริงครับ
เพราะมันยังไม่ถึงใกล้ตัวเรายังไม่โดนที่ตัวเราใช่ไหมญาติเราใช่ไหม
อืม
ตรงนี้สำคัญนะคะที่คุณหมอพูดมาตั้งแต่แรกอะ
คือโควิดเนี่ยมันเป็นแล้วอาทิตย์หน้า2อาทิตย์ถ้าป่วยหนักจะเข้า
ป้องกัน
ICU หรือเสียชีวิตไงครับ
ใช่
เวลามันสั้นมันเห็นภาพ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเลยกลัวแต่อย่างแบบ
ค่ะ
ไม่ออกกำลังกายกิน
เนี่ยอย่างเงี้ย
หมูกระทะทุกวันอย่างเงี้ยผลเนี่ยมันเป็นระยะยาวคือมัน่อาจจะเป็นปีเป็นปีเพราะฉะนั้นคนก็เลยอาจจะรู้สึกเฮ้ยมันไกลตัวนะไม่ต้องป้องกันก็ได้
คอยๆเป็นค่อยๆไป อืม แต่อุบัติเหตุนี่มันเป็นแล้วเสียชีวิตเลยนะคุณหมอ
โอ้แต่อุบัติเหตุนี่สำคัญครับ
รถชนนะ รถชนนี่เสียชีวิตคุณหมอแท้จริงบอกว่า40คนต่อวันนะคุณหมอตกใจไหมอ่ะ
อืมเนี่ย
เนี่ยใช่ไหมคะเอามาเรื่องนี้กลับมาค่ะอุบัติเหตุเดี๋ยวเชิญคุณหมอแท้จริง
ครับผม
<laughs> คุณหมอแท้จริงมีอีกเยอะเลย
<laughs> ครับ ท่านรู้มากกว่าครับ
นะคะ เรื่องงานหน้าที่และอำนาจวุฒิสภาเนี่ย
อือฮึ
คุณหมอมีอะไรจะพูดถึงไหมนอกจากเรื่องสาธารณสุขแล้วคุณหมอจะต้องทำหน้าที่แทนตัวแทนพี่น้องประชาชน
ใช่ครับ
ทั้งสองสภาเลยค่ะ
สองสภาเลย
เรื่องอื่นๆค่ะคุณหมอเชิญค่ะค่ะ
ครับผม ก็ ในหน้าที่บทบาทหน้าที่ของวุฒิสภาสมาชิกนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องกลั่นกรองกฎหมายอันนี้เป็นหน้าที่หลักของวุฒิสมาชิกเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งการกลั่นกรองกฎหมายเนี่ยเราก็จะได้กฎหมายเป็นที่ผ่านจากสสมาก่อน
สสมาก่อน
พอมาถึงเราเนี่ยอันนี้เราต้องพิจารณาแล้วครับว่า
ค่ะ
กฎหมายฉบับใดที่มีประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะได้ผ่านให้เขา
อืมกันก่อน
แต่กฎหมายฉบับใดที่เราดูแล้วเฮ้ยนี่มันการเมืองบ้างนี่มันอาจจะไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนบ้าง
อืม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 ค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็ต้องมาคุยพิจารณาร่วมกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
กลั่นกรองค่ะ
ซึ่งเขาเรียกว่าอันเนี้ยคือในแง่ของการกลั่นกรองกฎหมายซึ่งเป็นบทบาทหลักของวุฒิสมาชิกเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บทบาทที่2ก็คือการตรวจสอบ
ค่ะ
การทำงานของรัฐบาลเหมือนเป็นเพื่อนกัน
ค่ะค่ะ
นะอย่างเช่น อย่างเช่นการตั้งกรรมาธิการ
ค่ะ
ต่างๆขึ้นมาช่วย
ค่ะ อืม
ในการสนับสนุนหรือคัดค้าน
ค่ะค่ะ
นะรัฐบาลอาจจะมีการตั้งกระทู้ถาม
ใช่ค่ะ
รัฐบาลได้นะครับอันนี้ก็คือหน้าที่หลักๆของสวส่วนที่2
ใช่ค่ะ สอง
ประเด็นที่3ที่สวมีหน้าที่หลักเลยก็คือการพิจารณาองค์กรกลาง
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้สำคัญ
องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญค่ะคุณหมอค่ะ
องค์กรอิสระ ใช่ครับ เราก็จำเป็นที่จะต้อง คัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมที่เป็นกลางจริงๆเพื่อให้ประเทศเนี่ย
ค่ะ อืมอืมค่ะ
ดีกว่าที่ผ่านมา
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็ดีอยู่แล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าเราต้องให้ดีขึ้นไปอีกในชุดของเรา
ค่ะคุณหมอ ก็ดีอยู่แล้วค่ะ อีกระดับหนึ่งนะคะการคัดสรรองค์กรตามรัฐธรรมนูญในหน้าที่และอำนาจของสมาชิกวุฒิสภา
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
คุณหมอตั้งใจมาเลยนะคะโจทย์นี้3ข้อด้วยกัน
3ข้อ
ส่วนตัวคุณหมอแล้วก็ได้คุยกับท่านอื่นๆบ้างไหมคะคุณหมอที่ผ่านมา
มีได้คุยบ้าง
ได้คุยบ้างนะคะ
ได้คุยบ้างครับ
ที่จะมาผลักดันเรื่องสาธารณสุขเรื่องการกลั่นกรองกฎหมายเรื่องควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน
โอ้โฮแน่นอน
แล้วก็เรื่ององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
ครับ ใช่ ครับ
ตรงนี้เป็นที่พูดกันเลยนะคะในกระแสสื่อนะคะ
อืม
สวชุดใหม่กับการทำงานเลือกองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
เยอะซะด้วย
เยอะเลย
จะหมดวาระบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะ
เยอะมากเลย
ค่ะ
ครับ
สวชุดใหม่ไม่เหมือนชุดเดิมๆที่ผ่านมาตั้งแต่การเลือกเข้ามาแล้วเลือกกันเอง
ครับ
ครั้งนี้มาใหม่ๆเลยนะคะ
<chuckles>
ภาษาชาวบ้านซิงๆมาเลยนะคะเนี่ย
ซิงๆเลยใช่
ใหม่ๆแบบใหม่ๆแบบในวงการของนิติบัญญัติสว
ครับ
ใครๆก็มองว่ามุมหนึ่งก็มองว่าโอเคนะมาจากสาขาอาชีพ
อืม ครับ
ทุกสาขาอาชีพเลย
จริง
นะคะ ก็เป็นอะไรที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่เลยแต่การทำงานนั้นเนี่ยมองดูว่ายังไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่ายังไม่เคยเข้ามาทำในสาขาอาชีพ
อืม ครับ
นั้นๆโดยตรงเกษตรกรประมงคุณหมอนี่ไม่มีปัญหาทางด้านวิชาการนะคะ
ครับผม
ส่วนอื่นๆคุณหมอมองมุมนี้ยังไงบ้าง ค่ะ
ผมว่าเป็นโอกาส
เป็นโอกาส
ผมมองว่าเป็นโอกาสคือเดิมทีเดียวเนี่ยเราได้โอเคแหละวุฒิสมาชิกผู้ทรงคุณวุฒิจากสาขาต่างๆบ้างแต่งตั้งบ้างเลือกตั้งเหมือนสสบ้าง
ค่ะ ใช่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  ค่ะ
โดยจัดตั้งขึ้นมาเลยบ้างโดยบุคคลบางคนได้เลือกบ้างเนี่ย
ค่ะ
อันนั้นน่ะเราก็ผ่านมาตั้งแต่ปีโอ้โฮตั้งแต่
หลายๆปีมาแล้วคุณหมอ
80 ปีแล้วมั้งวุฒิสมาชิกอ้อเนาะจน12สมัย
หลายสมัยมาแล้ว ใช่ ใช่ค่ะ12สมัย
เรานี่เป็น lucky number
ชุดที่ 13 Lucky Number นะคะค่ะ
ชุดที่13 <laughs> แล้วพี่สุภัตตามีอะไรที่แปลกมากกว่านั้นอีกนะ
ค่ะค่ะ ค่ะคุณหมอ
ชุดของเราเนี่ย เลือกตั้งเสร็จวันที่ 27 มิถุนายน
โอ้วันอะไร21 มิถุนายน
เป็นวันที่ในหลวงรัชกาลที่
สำคัญ
7 เนี่ยประทานรัฐธรรมนูญชั่วคราวธรรมนูญชั่วคราวฉบับแรกของประเทศไทยเลยนะ
ให้กับ
ให้กับปวงชนชาวไทย
นั่นแหละโอ้โหพูดแล้วขนลุกเลย
นี่แหละผม วันนั้นน่ะผมออกมาจากห้องเนี่ย
ค่ะ
โอ้โฮนี่มันตอนแรกวันที่26นะแต่เช้านี้27นี่ผมขนลุกเลยนะ
ค่ะค่ะ อืมค่ะ
มันคือวันดีจริงๆ
วันสำคัญ
ผมถือว่าเป็นมิติใหม่ เป็นมิติใหม่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในแต่ละสาขาเราลองมาแล้วไงเราก็เฉยๆถูกไหม
ค่ะใช่
ตอนนี้เรามาลองของใหม่บ้าง
ค่ะคุณหมอ
ว่า5ปีหลังจากเนี้ยที่เราเลือกสรรกันมาเนี่ย20สาขาอาชีพเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอันนี้ผมมองมุมบวกเนาะ
อืมค่ะค่ะคุณหมอ
เพราะเท่าที่ผมมองเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยโอ้ทุกคนมีความตั้งใจ
อืม
active มาก
โทษที่
ในไลน์กลุ่มนี้แบบ
ใช่อ๋อตอนนี้ตั้งไลน์กลุ่มกันแล้วนะคะคุณหมอ
active มาก ใช่ครับแต่ละคนมีไอเดียเสนอมีการคุยกันว่าเอาอย่างงี้ดีไหมอย่างงั้นดีไหมมาโดยตลอด
อืม เยอะแยะมากมาย
เยอะมากครับพี่
อืแต่ในทางปฏิบัติแล้ว
อืม
ก็ต้องผ่านมาจากสสก่อน
จริง
แล้วก็มาสมาชิกวุฒิสภานะคะตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะความตั้งใจมีอยู่แต่ในทางปฏิบัติก็ต้องไปตามเขาเรียกว่าอะไรความเหมาะสม
<chuckles> อืม ไปตามรัฐธรรมนูญ
แล้วก็หน้าที่และอำนาจที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ในส่วนของ สาธารณสุขเนี่ยคุณหมอพูดไปแล้วว่าตั้งใจอะไรกฎหมายคุณหมอได้เรียนหรือยังคะที่จะผลักดัน
เริ่มอ่านแล้วครับตอนนี้เริ่มอ่านแล้วเพราะว่า
เริ่มอ่าน อือฮึ
มันสำคัญมากจริงๆเรื่องกฎหมาย
สำคัญมากตอนนี้เรื่องใกล้ตัวเลยนะเรื่องสุขภาพเนี่ย
ใช่ครับ ครับผม
ถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยทั้งประเทศเลยนะคะ
ครับ
ถ้าคนไทยสุขภาพไม่ดี
จริงครับตอนนี้มีทีมผมมีนักกฎหมายที่เป็นปริญญาเอก
เรื่อง อ๋อค่ะ
มาช่วยในทีมเลยครับ
อ๋อค่ะคุณหมอตรงนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ช่วยได้เยอะเลย
ช่วยได้เยอะมากครับ
นะคะคุณหมอศึกษามาทั้งหมดแล้วนะคะ
ครับผม
ข้อบังคับการประชุมรัฐธรรมนูญประมวลจริยธรรมเดี๋ยวไปที่โต๊ะที่นั่งเนี่ยคุณหมอ
อะ ยังไม่ครบทุกเล่ม
อ๋อยังไม่ครบทุกเล่มค่ะเดี๋ยวคุณหมอได้ดูหน้าปกทุกเล่มแล้ว
<laughs> นี่พกมาแล้ว
ว่าจะต้อง <laughs> ว่าจะต้องดูอะไรบ้างเดี๋ยวไปที่โต๊ะที่ห้องประชุมคุณหมอจะมีทุกเล่มเลยนะคะ
<laughs> ครับผม มีใช่
จะจัดให้คุณหมอได้ดูนะคะสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะ
ใช่ๆ ใช่ครับ
ตรงนี้ก็เป็นการดีสุดท้ายนี้นะคะเดี๋ยวคุณหมอจะต้องมีภารกิจไปเริ่ม
ใช่
ไปนั่งในห้องประชุมนั่นแหละ
ใช่ครับ
นะคะคุณหมอบอกขอทานกาแฟก่อนนะวันนี้มาแต่เช้าเลย
ใช่ออกมาตั้งแต่ตี3
<laughs> ตีสามคุณหมอมาเนี่ยมาด้วยแบบแต่เช้าเลย
ครับ
นะคะกับการทำงานคุณหม
อืม
อที่โรงพยาบาลคลินิกก็ตามกับการทำงานตรงนี้คุณบอกว่าไม่ต้องห่วงแหละ
อืม
แบ่งเวลาไว้เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง
เต็มที่ประชุมร่วมด้วยอะไรด้วยคุณหมอจะไม่ให้ขาดละงานนี้นะคะ
ครับ รอบนี้มีความตั้งใจมาทำเพื่อประเทศจริงๆคือเรามาถึงจุดที่
ค่ะ
เราพร้อมทุกอย่างแล้วทั้งครอบครัวเศรษฐฐานะ
ค่ะ อืม
องค์ความรู้
ค่ะ
วัยวุฒิด้วยวัยวุฒิมาถึง
วัยวุฒิคุณวุฒิวัยวุฒิด้วย
<chuckles> มาถึงจุดที่อาจจะเป็นเวลาที่ต้องทำเพื่อคนอื่นบ้าง
ค่ะ ค่ะ
มีความตั้งใจ
ตอน นี้แฟนเพจคุณหมอเยอะเลยนะคะ เป็น
เป็นล้าน
หลักแสนหลักล้านเลยนะคะ
รวมกันล้านกว่า
รวมกันล้านกว่าแล้วด้วยนะคะ
ครับผม
เขาได้ถามคุณหมอบ้างไหมคะว่าคุณหมอมาทำตรงนี้ก็ตกใจไหมคุณหมอ
โอ้โฮ
เปลี่ยนเวมาตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนเวด้วยซ้ำยังคงอยู่ในเรื่องของสุขภาพอยู่ด้วยซ้ำค่ะ
พี่สุภัตตามีเป็นอะไรที่ผมประทับใจมากเลยเนาะ
ค่ะ ว่าค่ะ
คือ พอตั้งแต่แฟนคลับรู้ว่าเรามาทำหน้าที่เนี้ย
ค่ะ
คอมเมนต์เนี่ยในที่ต่างๆรวมกันเนี่ย
อืม
เป็นหมื่นๆคอมเมนต์นะ
โอ้
ไม่มีคอมเมนต์ไหนเลยที่ว่าผมนะมีแต่ให้กำลังใจมีแต่ให้กำลังใจและชื่นชม
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
เป็นหมื่นคอมเมนต์ตั้งแต่แสดงว่าเท่าที่ผ่านมาในชีวิตเราเนี่ย
ค่ะ
คนเขาเห็น คนเขาเห็นว่าเรามีความตั้งใจมีความต่อเนื่อง
เห็น ต่อเนื่องตั้งใจค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ผมทุกคอมเมนต์นะครับจะบอกว่าทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮประทับใจจริง
ค่ะทีนี้ก็อยากให้คุณหมอพูดถึงสุดท้ายนะคะ
ๆครับ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
วุฒิสภาคุณหมอจะมาทำงานร่วมด้วยแล้ว
ครับ
จะฝากอะไรถึงทางสสบ้างไหมคะหรือว่าสวด้วยกันเองเช่นค่ะค่ะ
ครับ ผมถือว่าเราเป็นมิตรกัน
ค่ะ
เราเป็นเพื่อนกันหมด
ค่ะคุณหมอ
เราต้องเสียสละเพื่อมาช่วยกันทำงานเพื่อประเทศชาติครั้งนี้เราไม่ได้มาทำเพื่อตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
เรามาทำเพื่อประเทศชาติเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดถึงคนอื่นเยอะๆเนี่ยผมคิดว่าการกระทำทุกอย่างออกไปเนี่ยมันจะดีงามหมดอะถ้าเราคิดถึงคนอื่นเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดถึงตัวเองเมื่อไหร่
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
การกระทำบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือความคิดเลยว่าครั้งนี้ต้องทำเพื่อคนอื่นให้ได้นะ
อืม อืม อืมค่ะ คำพูดของคุณหมอเนี่ยมันเป็นหลักการทางพระพุทธศาสนาด้วยนะ
อืม
บางท่านไม่ทราบนะคะว่าคุณหมอเนี่ย มีการทำ meditation นั่งสมาธิหรือว่าสวดมนต์มาตั้งแต่เด็กๆ
ใช่ใช่ ใช่
เพราะว่าคุณหมอเนี่ยได้ถูกปลูกฝังมาให้ไปที่วัด
จริงครับใช่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่เด็กๆเอ็มไม่ทราบได้ยังไงไม่ทราบรู้ได้ยังไงเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่พาไป
คุณพ่อคุณแม่พาไปนะคะ
<laughs> ไปนอนโรงครัววัดอะ
แล้วคุณหมอเนี่ยใช้หลักพระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์ด้วยที่คุณหมอเป็นแพทย์ทางด้านสมองเนี่ยนะคะใช้หลักตรรกะรวมกันนะคะมาศึกษาคนไข้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
จะพูดหลักการตรงนี้เนี่ยให้ประชาชนที่ตอนนี้เป็นโรคซึมเศร้าเครียดแล้วก็ซึมเศร้ากันเยอะเหมือนกันคุณหมอตรงนี้วิกฤตนะเรียกว่าวิกฤตทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่งค่ะว่าสังคมณวันนี้ต้องปล่อยวางหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขาเนี่ยไม่เครียดไม่กังวลโดยเฉพาะกับการเมืองหรืออะไรก็ตามเชิญค่ะคุณหมอสุดท้าย
อืม วิกฤตครับ อืม สุดท้ายเนี่ยอยากจะฝาก
ค่ะ
เรื่องสำคัญที่สุดเลยสำหรับชีวิตที่ทำให้เรามีความสุขได้ผมว่า
ค่ะ
หลักธรรมะก็คือเมตตา
ค่ะคุณหมอค่ะ
ถ้าเรามีความเมตตานะครับเมตตาเนี่ยมีลักษณะก็คือ ไม่เบียดเบียน
ค่ะ
ไม่ว่าร้ายไม่ทำร้ายปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
สี่คุณลักษณะของความเมตตาเนี่ย เราทำเมื่อเราเจอหน้ากันเราอย่าสวดเฉพาะในห้องพระ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเราเจอหน้าสวดในห้องพระแต่เวลาเราเจอหน้ากันเราหมั่นไส้กันเราไม่ถูกกันเราด่าว่ากันอันนั้นไม่ใช่ลักษณะของความเมตตา
อืม อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราเจอหน้ากันเมื่อไหร่เราเมตตาเรายิ้มแย้มทักทายเราซื้อขนมมาฝากกัน
นะ
คนที่ได้รับก็มีความสุขแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือคนที่มีความเมตตานั่นแหละ
ใช่ อืม
เขามีความสุขมากกว่า เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมีความสุขทุกคนให้เมตตาต่อกันไว้แล้วเราจะมีความสุขครับ
อืมใช่ อืม ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะคะทุกอย่างมีความสุขหมดด้วยความเมตตาค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอนะคะคุณหมอวีรพันธ์สุวรรณามัยสมาชิกวุฒิสภาที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้เดี๋ยวไปดูบทบาทหน้าที่ในที่ประชุมนะคะ
ครับ
ขอลาตรงนี้เลยนะคะคุณหมอขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบพระคุณที่ชวนมาคุยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะค่ะ